I ain't coming home. There's a dark town where the girls get down and I cannot wait for the chance to go.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมชาโตคุงแล้วนะครับมาอยู่ในเกม BadTheRobber นะครับซึ่งเกมนี้นะฮะเป็นเกมที่ต้องใช้ความคิดนิดนึงครับนิดเดียวนะฮะ ในการที่เราจะไปปล้น นะฮะเพื่อที่จะเอาของมาให้ผู้ว่าจ้างนะฮะ ซึ่ง การปล้นเนี่ยเราสามารถโดเงินมาได้ด้วยครับมา ไปรูดเงินตามที่ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นลิ้นชักเอ่ยแม้แต่ชักโครกแม่งก็ยังมีนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะฮะก็ แทบจะไม่ได้ใช้สมองเลยนะฮะผมเล่นไปแล้ว2ด่านนะฮะ ตอนนี้ถึงเอ้ย2-3ด่านเนี่ยที่ผมเล่น ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่าฮะ
Since when do cops make deals with crooks?
เพลงมึงจะบิ้วทำไม นะครับก่อนอื่นนะฮะตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างครับเราต้องไปเอา เราต้องไปช่วยคนนั้นเลย อะ ทำไมเสียงแม่งดังจังวะ โอ้ โอ้โน หลังไปอือ อือ สะเดาะกรครับสะเดาะกร ไปแล้วจ้า มันมีเลเซอร์อยู่ข้างบนครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดไฟตรงนี้ครับ แน่ ตัดปุ๊บโฆษณาขึ้นเลย มีเงินไหมมีฮะ ในตู้มีไหมมีครับ แถวนี้มีเงินไหม มีด้วย อู้ รอมันมาครับรอมันมา เราจะดักตีหัวมัน อื้อ รหัสรหัสรหัส รหัสอะไรวะ รหัสอะไรวะ ขอรหัสหน่อยดี อ้าว โอ้ อ่า อืม โอเค หมายความว่าไงว่า อย่าตีไอ้นั่น ไอ้นั่นนี่ Don't ever try to stun him with your bat. Just run and hide or use the shortcut. อ๋อ ต้องหารหัสในนี้ใช่ไหม 0106 นะครับ 16 นะฮะ 10 กับ 6 0106 แล้วโฆษณาแบบ ขึ้นเลยตอนนี้ ไปแล้วจ้า โอเค ขึ้นมาถึงชั้นนี้เลยหรือ ทางนี้คือทาง อันนี้คือทางลงหรือ ขึ้นไป <laughs> กูจะกลับซะแล้ว อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว มีกล้องครับ มีกล้องวงจรปิด มันจะใช้ได้ไงในเมื่อมันไม่เปิด โอ้ย มุกเก่าไอ้เหี้ย โอเค ไปที่เครื่องร่อนครับ ซ่อนก่อน ไปแล้วจ้า นะฮะ สำหรับเกมนี้ก็หลายคนน่าจะงงว่าทำไม ต้องเล่นยังไงนะครับ ถึงจะแพ้นะฮะ ต้อง โดนกล้องจับได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ ไอชิบหาย แม่ง ตำรวจเต็มบ้าน ไอ้เหี้ย หาเงินกัน โอเค ชึบ อุ๊ย อ้าว นึกว่าไม่เห็น ชึบลงมาแล้วจ้า มีทั้งตำรวจทั้งไอ้นี่เลย อู้ ตำรวจแม่งยิงกูตายเลย ไอ้สัส ตำรวจเวรไอ้เหี้ย ยิงกูตายเลย เออ หาเงิน มึงจะทำให้เกมมันซับซ้อนทำไม ตอนนี้เราลงไปข้างล่างไม่ได้ฮะห้องล็อกครับ เอาไงดีต้องไปห้องนั้นหรือ โอรีบไปเมื่อกี้ ยังไงเนี่ยตรงนี้เนี่ยฮะ ต้องมองหารหัสก่อนครับเดี๋ยวผมมองหารหัสก่อน คอมพิวเตอร์อยู่ข้างล่างซึ่งห้องข้างล่างมันล็อก เราลงไม่ได้นะฮะ อ๋อเจอแล้วครับ มันมีลิฟต์อยู่ตรงนั้นฮะ เดี๋ยวเรารอไอ้ตำรวจกับไอ้เจ้าของบ้านเอ๊ะ ไม่ใช่เจ้าของบ้าน ไม่รู้แม่งเป็นใคร นะครับรอให้แม่งไปก่อนนะฮะ ฟาดแม่ง ไม่งั้นแม่งหันมาเรามีสิทธิ์โดนยิงฮะ โอเคตอนนี้เราลงมาชั้นล่างครับเรามาสะเดาะก่อนกัน โอเค เออ ฟวยเลยวะ โอ้ โหอยากได้ปืนมากกว่า อืม ไม่ได้ เอ้ย โอเค ไปละ คอมพิว อุ้ย อุตส่าห์ กูอุตส่าห์เล่นไปตั้งไกล โอ้โดเงินกันฮะ โอ้เกือบไปเกือบไป หรือลงมาฮะ โอ้ เออ เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ฟาดไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันฟาดโดนตำรวจเหรอ โอ้ย ไม่ได้ฮะ ไม่ตรงไม่ตรง อีกนิดนึง เออ ได้ละ มา มึงจะเอามา มึง พอพอพอเลิกเล่น เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ซื้อเกมในคลิปครับ